ฝนหลวง พระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ปวงประชาไม่ลืมเลือน และจากพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถทรงช่วยเหลือประสบนิกรได้ในวงกว้าง ทำให้โครงการฝนหลวงและตำราดังกล่าวได้รับรางวัล Gold Medal with Mention พร้อมประกาศเกียรติคุณเทิดพระเกียรติให้กับผลงานประดิษฐ์คิดค้นโครงการฝนหลวงที่งานบรัสเซลยูเรกา 2001 และในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2545 คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้ทุกวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง